สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เศร้าใจ ยิ่งลักษณ์ชี้ ไม่เห็นความพยายามของรัฐบาล คนเข้าไม่ถึงวัคซีน พร้อมอวยพรสงกรานต์ให้กำลังใจประชาชน ยิ่งลักษณ์โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก อวยพรเทศกาลสงกรานต์ เผย รู้สึกเศร้าใจ ไม่เห็นความพยายามของรัฐบาลแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า ไม่เปิดกว้างนำเข้าวัคซีน ทำให้ประชาชนเข้าถึงวัคซีนไม่ทั่วถึง ยิ่งลักษณ์ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก อวยพรเทศกาลสงกรานต์คนไทย ระบุว่า สงกรานต์ปีนี้ ดิฉันขอส่งความรัก ความห่วงใย และความปรารถนาดี ไปยังพี่น้องคนไทยทุกคนค่ะ โดยเฉพาะช่วงนี้ เป็นช่วงที่ต้องเผชิญกับความยากลำบากอีกครั้งของสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ที่กระจายตัวไปเป็นวงกว้าง เราทุกคนต่างบอบช้ำ แต่ก็ได้ปรับตัว เรียนรู้ และอดทน เพราะเราหวังว่าจะได้เห็นสถานการณ์เป็นไปในทางที่ดีขึ้น และทุกท่านจะได้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้ แต่วันนี้ดิฉันกลับรู้สึกเศร้าใจ ที่ยังไม่เห็นความพยายามในการแก้ปัญหาของรัฐบาล ที่จะบริหารจัดการทำให้ความหวังของประชาชนเป็นจริง ทั้งนี้ยังไม่นับรวมถึงปัญหาการเข้าถึงวัคซีนที่ยังต่ำไม่ทั่วถึง และการเปิดกว้างให้ทุกโรงพยาบาล เพื่อนำเข้าวัคซีนที่หลากหลาย เพื่อชะลอ และป้องกันการติดเชื้อแก่พี่น้องประชาชน ในอีกทางเลือกหนึ่ง สถานการณ์เช่นนี้ทำให้ต้องงดการจัดเทศกาลสงกรานต์ งดการรวมตัว รวมถึงในหลายจังหวัดก็ต้องกักตัว หลายต่อหลายคนไม่ได้เจอหน้าครอบครัว แต่ดิฉันก็ขอให้พี่น้องทุกท่าน มีช่วงสงกรานต์ที่ปลอดภัยไร้โรค มีแรงกาย แรงใจ ฝ่าฟันอุปสรรค และกลับมามีรอยยิ้มได้โดยเร็วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Voice ที วี อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ